สวัสดีครับพบกับช่องกบอ้วนกินง่าย ชาแนล นะครับเมื่อนี้มาเบิ่ง การปลูกของหน้าบ้านนะครับกบอ้วนที่ปลูกกลางละน้อยนะครับในคานะครับนะครับ นี่ครับนี่ว่าต้น กาแฟนะครับในกาแฟครับ ต้นกาแฟต้นมะขามน้อยผมนะครับนะครับนะครับ แล้วก็มีบักพริกนะครับนะครับปลูกกลางละน้อยนะครับพริกกำลังเป็นหน่วยนะครับ นะครับ นี่ใบเตยขนาดที่ตายนะครับ ปลูกใส่ยางรถนะครับหน้าบ้านครับนี่ก็ต้นสมชวานนะครับ วันนี้ที่มาเบื้องต้น ทุเรียนนะครับวันนี้ครับ คือกบวน ต่อต้นทุเรียนนะครับเขาเรียกอย่างฟิชลิงเด้อครับ ฟิชลิงเด้อครับ ฟิชลิงทุเรียนนะครับ ใส่กับต้นหนงมีนะครับนี่ครับมาเบื้องนะครับนะครับ การทำครับ นี่นะครับนี่ครับ นี่ครับ คือต่อต้นทุเรียนใส่กับต้นหนงมีนะครับนี่ครับเป็นต้นหนงมีนะครับนี่ครับ นะครับ เบิ่งนะครับว่ามันมีต้นมีต้นหนึงอยู่หน้าบ้านพอดีนะครับมันเกิดครับเกิดมาผมว่าก็เลยเอาทุเรียนมาต่อได้นะครับนะครับ ฟิชลิงนะครับ นะครับมันยังไม่ได้ตายนะครับเพราะว่าก็ต่อมาได้สี่มือแล้วครับสามสี่มือแล้วครับ ใบมันยังสดอยู่นะครับนะครับ ต่อใส่กันนะครับ นะครับฟิชลิงทุเรียนนะครับกับบักมี่นะครับ นะครับ ขาที่ติดตามผลไปเรื่อยๆนะครับว่ามันสิตายหรือมันสิยังนะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับกติไทยเบิ่งเรื่อยๆนะครับว่ามันเฮ็ดมันเฮ็ดได้จริงบ่นะครับเฮ็ดได้แท้บ่ครับว่ามันติดติดกันแท้บ่เด้อครับ เพราะว่าบักมี่กับ ทุเรียนมันก็สิคล้ายๆกันนะครับคิดว่าครับผมว่าก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งนะครับนะครับเพราะว่ามันก็ทันได้ตายนะครับนะครับ นะครับ ยังติดกันอยู่เด้อครับ ลองมึงนะครับเพราะว่าตอนเราต้องทดลองมันครับ ว่ามันสิเป็นยังไงเด้อครับนะครับ คือต่อทาบใส่กันเลยนะครับนะครับเอา เอาต้นมามัดใส่เลยนะครับนะครับมัดใส่กับกันเลยนะครับ แล้วก็ผัดเทปพันไว้นะครับนะครับ นะครับเพราะกบวนก็เฮ็ดมาได้สามสี่มื้อแล้วนะครับเพราะว่าใบก็ทันเหี่ยวใบใบยังสดอยู่นะครับนะครับฟิชลิงครับเพิ่นนี่เพิ่นยังบ่ครับโอ้โห <laughs> คือทาบใส่กันนะครับ ถ้ามันติดแล้วกบวนก็สิตัดออกนะครับนะครับตัดมันนี้ออกนะครับ นะครับตัดมันนี้ออกเลยนะครับ ลองมือครับการทดลองกับว่าเป็นการเสียหายนะครับเพราะว่าต้นทุเรียนเราก็ซื้อมาต้นหนึ่งกับว่ากี่บาทนะครับ นะครับเอามันติดเราก็วันติตัดมันนี้ออกได้ครับนะครับ เอาไก่ต้นทุเรียนมันใหญ่ขึ้นนะครับ ก็สิติดตามไปเรื่อยๆนะครับ ติดตามไปเรื่อยว่ามันสิตายหรือมันสิยังนะครับ ผมวันก็สิถ่ายเบิ่งเรื่อยๆนะครับ ถ้ามันติดกันแล้วก็ ก็ดีนะครับ ว่าต้นต้นขนุนต้นบะหมี่กบวนก็หลายต้นอยู่นะครับว่ากบวนถ้ามันติดแล้วกบวนก็สิเฮ็ดลองมึงลองมึงทุกต้นนะครับ นะครับ นี่นะครับ นะครับหน้าบ้านก็มีต้น ต้นกาแฟครับต้นหนึ่งครับ นะครับกาแฟกันแย่แล้วล่ะครับ อันนี้ต้นคานะครับนะครับ นะครับ แล้วกบวนมีคาอยู่นะครับ เห็นนะครับ นะครับกลับมาเบิ่งทุเรียนมาอีกนะครับนะครับ ใบยังสดอยู่นะครับเพราะมันยังเพชรมาได้สี่มือสามสี่มือแล้วครับ ใบด้านนี้เหี่ยวนะครับ นะครับ แล้วถ้ามันติดกันก็วันนี้มาถ่ายเบิ่งได้อครับทำนี้เด้อครับสวัสดีครับ